ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Hunter Soul นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเรื่องอ่า ของระบบการทำอาหารนะครับในเกมนี้นะครับผม ว่ามันต้องทำยังไงแล้วมันใช้ยังไง แล้วข้อดีของอาหารเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็การเลือกกินอาหารให้เหมาะกับสายที่ตัวเองเล่นนะครับ หรืออาวุธที่ตัวเองเลือกไว้นะครับผม อ่าถ้าไม่เสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับขั้นแรกนะครับก็คือ การหาวัตถุดิบของอาหารนะครับผม ซึ่ง วัตถุดิบนั้นหาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกอ่าเดี๋ยวผมจะแยกคลิปไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำเอ่ออาหารนะครับ ส่วนคลิปที่หาวัตถุดิบก็จะแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่อ่า โดโลเลสนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ อ่าต้องมาที่เมือง ผู้ปฏิญาณตนนะอ่าป้อมปฏิญาณตนนั่นเองนะครับ อ่าเธอจะอยู่แค่เมืองนี้นะครับเออเธอจะอยู่แค่เมืองนี้เมืองเดียวนะครับ เอ่อให้เรากดมาที่ฟาร์มฟอร์ดนะครับ
Ford Farm provides the freshest ingredients.
เออก็จะมีพวกวัตถุดิบขายนะครับ พวกข้าวพวกเนื้อพวกไข่พวกผักนะครับเออ ซึ่งถ้าเราทำอาหารเราต้องมาหาผู้หญิงคนนี้ครับ ชื่อว่า โอ้โดนคนบังหมดเลย เธอชื่อว่าแอลิวนะครับ มันจะมีขึ้นชื่อว่าให้ทำอาหารนะครับแล้วกดทำอาหารไปนะครับ อย่างเนื้อย่างกับ ซอสแอปเปิลเนี่ยคือละคือมันจะเป็นอาหารเริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งถามว่าอาหารเริ่มต้นมันดีไหมมันก็ใช้ได้นะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี เพิ่มพลังชีวิตให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ข้าวเนี่ยจะเพิ่มชุดเกราะให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการ กินแล้วก็เพื่อไป buff การออกล่าเรานะครับ ข้อดีของอาหารก็คือ จะ buff สถานะ พลังโจมตี เพิ่มชุดเกราะ เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มคีต่างๆให้นะครับ เมื่อเราออกล่านั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอาหารนั้นอ่ะบวกค่าสถานะอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีบวกสองอย่างหนึ่งอย่างบ้างนะครับผมก็จะมีบวกอ่า อันเนี้ยอย่างเช่นอันเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรสลัด ในการต่อสู้ครั้งต่อไปเนี่ย เราจะตัวโจมตีโดนจุดอ่อนของสัตว์ประหลาดเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ เวลาเราตีโดนตีโดนจุดอ่อนไปเนี่ยมันก็โดน damage เยอะขึ้นนะครับผม ถ้าเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดอีก สามร้อยห้าสิบ นะครับอ่าอันนี้เพิ่มเลือดขึ้นอีก สองร้อย นะครับ แล้วก็จะมีฟื้นฟูพลังชีวิตต่อวิด้วยนะครับ ก็คือฟื้นฟูอยู่ที่ สิบห้า นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ เมื่ออ๋อโจมตีค่าปกติเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสโจมตีผิดปกติอย่างเช่นสตันนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าช็อตนะครับ ค่าอาหารอ่าสำหรับอาหารแต่ละสายนะครับอ่าสมมติตอนนี้ผมเล่นปืนอยู่ ผมควรจะกินอาหารแบบไหนให้เหมาะกับสาย ที่
Wasting food is unforgivable.
กับอาวุธที่ตัวเองเลือกนะครับ ถ้าผม อยู่อ่าสายปืนอย่างที่บอกนะครับผมผมก็จะเลือกเป็นเพิ่ม damage นะครับอ่าก็คือเลือกที่จะกินเนื้อย่างนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยผมผมตีระยะไกลอยู่แล้วนะครับ ก็คืออ่าเราอยู่ในระยะปลอดภัยนะครับ เวลาสู้กับ monster นะครับ เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะครับผม ก็คือเน้น เพิ่ม damage ไปเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม
Wasting food is unforgivable.
อ่าสำหรับ อาหารที่เพิ่ม
Wasting food is unforgivable.
ชุดเกราะกับพลังชีวิตนะครับ เหมาะแก่สายดาบนะฮะแล้วก็สายหอกโล่นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆคือสายชนได้สายแทงนั่นเองนะครับ สายแทงนะควรจะเลือกอาหารที่แบบเพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเองนะ ครับ
Wasting food is unforgivable.
เพิ่มชุดเพิ่มค่าชุดเกราะให้ตัวเองนะครับผม เพราะอะไรเพราะว่าตัวพวกนี้มันต้องเข้าไปอยู่ ไปชนกับพวก monster นะครับใกล้ๆซึ่งมันมีโอกาสโดนตีนะครับ ซึ่ง ซึ่งพวก monster เนี้ยมันสามารถพ่นพิษพ่นไฟได้นะครับพ่นน้ำแข็งได้นะครับ เราก็ต้องกินพวกอาหารที่เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังชุดเกราะไปนะครับแต่ถ้าพวกสายเวท สายธนู สายปืนนะครับ อ่าพวกที่โจมตีไกลๆเนี่ยให้เน้น damage ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราอยู่ในระยะปลอดภัยอยู่แล้ว ถ้ามันจะโจมตีเราเราก็แค่หลบนะแล้วก็ไปหาที่ใหม่ๆตีเอานั่นเองนะครับ ง่ายๆครับสำหรับการทำอาหารก็ ให้เข้ามาหาผู้หญิงผมแดงคนนี้นะครับอ่า แล้วกดทำอาหารนะครับ
Wasting food is unforgivable.
เนี่ยครับมันก็จะมีวัตถุดิบอยู่นะครับเราก็กดถ้าถ้าสมมุติเราไม่มีถ้าสมมุติเราไม่มีแอปเปิลใช่ไหม อ่าเราเราก็เขียนว่าจะทำอาหารนะครับอ่าสมมุติเราไม่มีแอปเปิลเรากดเรากดคลิกมาที่แอปเปิลทีนึงนะครับเรากดรับนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าเราสามารถ หาแอปเปิลได้จากไหนนะครับแล้วอ่ามันก็จะมีซื้อในตลาดนะครับ ลูกละสามสิบสองบาทนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ แล้วกดรับแล้วก็กดที่ฟาร์มฟอร์ดนะครับก็คือผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ ที่อยู่เอ่อเมืองเมืองนี้เมืองเดียวนะครับผู้หญิงคนนี้ ก็คือ เมืองป้อมปฏิญาณตนนะครับซึ่งตอนแรก เรายังยังมาที่นี่ไม่ได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะทำอาหารให้สักอย่างหนึ่งแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็น เนื้อย่างแล้วกันทำหนึ่งชุด เนี่ยครับ มันก็จะมีบอกว่าส่วนประกอบอะไรบ้าง ไอในการซ้ายเนี่ยคือเหมือนว่าเป็นพลังงานของเรานะครับอ่าก็จะมีเกลือมีเนื้อ นะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลย อ่า พอเราทำอาหารเนี่ยเราจะได้ความชำนาญมาหนึ่งร้อยนะครับ อ่าคราวนี้เราก็ได้เนื้อย่างแล้วครับ การที่จะปลดล็อกอาหารต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับให้เราเข้ามาที่สามขีดนะครับสามขีดตรงใกล้ๆรูปธงนะครับแล้วกดมาที่ skill นะครับอ่ากดมาที่ทักษะชีวิตนะครับ อ่าแล้วกดมาที่คำว่าเซียนอาหารนะครับอ่า แล้วกดเรียนรู้ทักษะนะครับ อ่า ความชำนาญที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ถ้าทำอาหารหนึ่งครั้งนะครับ อย่างเช่นเนื้อย่างเนี่ย มันเพิ่มเพิ่มความชำนาญหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราทำหลายๆชุดเนี่ยสักสักสิบชุดเนี่ย อ่า เราก็ได้ละหนึ่งพันใช่ไหมครับ พอเราได้หนึ่งพันปุ๊บเนี่ย ระดับเราก็จะเป็นเวลสิบเอ็ดละ อ่ะ พอเวลสิบเอ็ดปุ๊บ เราก็สามารถปลดล็อกอาหารได้ เราก็ดูว่า อย่างเงี้ย ถ้าเป็นไอ้ขนมหวานเนี่ย ก็คือเราต้องเลเวลสิบห้า อ่ะ ปลดล็อกข้างสองเนี่ย เราก็จะเป็นเลเวลสิบห้า แล้วก็จะเป็น อ่า อันนี้ เลเวลยี่สิบไหม หรือว่าปลดล็อกเลยไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ต้องเก็บเลเวลโดยการทำอาหารนะครับผม อ่า ยิ่งเราเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะปลดล็อกอาหารได้เยอะขึ้น และอาหารมันก็จะ buff ให้เราเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นอันนี้นะครับ หม้อไฟปูนะครับ อันนี้โหดมาก ก็คือเพิ่มเวลาโจมตีให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราโจมอัตราโจมตี critical เราเนี่ยเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับใครที่มือใหม่เนี่ยก็กินเนื้อย่างไปก่อนก็ได้นะครับ มันก็ช่วย buff พลังโจมตีให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับคลิปการทำอาหารนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอ่า guideline ให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่รู้เกี่ยวกับระบบเกมนะครับผม คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปการหาวัตถุดิบของอาหารนะครับผม ก็จะเป็นอ่าการหาวัตถุดิบว่าวัตถุดิบวัตถุดิบเนี่ยหายังไงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ย มันขายแค่ผักกับข้าวกับหมูใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราทำอาหารเนี่ยมันจะมีกุ้งปลาแล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ